ลงเบ็ดยี่สิบห้าเอาไก่หยกครับมี <laughs> มีไม้ขำเว้ยหนึ่งหนึ่งสามสามอ้าว
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
ปังมากเลยนะครับช่วงนี้กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวโอ้โหวันก่อนนี่สามครั้งลงนะ <laughs> วันเมื่อวานสองครั้งได้แบบปังเวอร์วังอลังการแล้วก็เป็นการได้ที่เยอะที่สุดตั้งแต่พี่เป็ดเคยเล่นมาฮะมันเล่นมาเป็นปีๆแล้ว ค <laughs> ลิปเมื่อวานนี้แหละนะได้เยอะสุดโอเควันนี้ก็อยู่กับอาแปะนี่แหละนะจัดเข้าไปเลยนี่ช่วงนี้คึกคัก <laughs> ไม่ไปไหนเลยตอนแรกว่าจะไปสลับเล่น เอ ยู จี บ้างโรม่าบ้างนะฮะก็เลยติดลมบนอยู่กับอาแปะนี่แหละผลหนึ่ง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  <laughs> ก็เลขสวยๆขำๆครับลองดูสูตรล่อแมวธรรมดาก่อนนี่ช่วงนี้มาแรงครับ <laughs> หลังจากเคยได้ก็มันก็ได้มาเรื่อยๆนะได้มากบ้างน้อยบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เล่นเบาๆเพราะเมื่อวานเราจัดเข้ามาหนักแล้วอย่าไปหลงระเริงว่ามันจะใจดีกับเราตลอดนี่ยังมีไอ้อ้วนลงมาอยู่ครับอาแปะก็มาช่วยเล็กๆน้อยๆอ้าวโอเคคงไม่มาเร็วเหมือนเมื่อวานแหละวันก่อนก็เร็วไปเมื่อวานก็เร็วไปนะเพราะฉะนั้นทำใจไว้รอเลยเขาก็จะสูบเราไปสัก สองสาม วัน <laughs> แล้วแต่คนนะไม่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นลองเอาใจช่วยหน่อยวันนี้ก็โบนัสเท่าไหร่สองห้าศูนย์อืมค่อนข้างต่ำไม่เป็นไรค่อยๆลุ้นไปฮะพอมันหมุนไปห้าหรือหกครั้งตั้งแต่ครั้งที่ห้านะพอมันบวกแล้วเราค่อยปรับเขาเรียกว่าล้างหน้าไก่ สองจุดห้า ทีหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับไปใหม่ฮะเนี่ยหมุนอย่างนี้ไปตั้งแต่ครั้งที่ห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้ามันบวกเข้ามาก็ปล่อยมันไปฮะเพราะว่าเอ่อมีสมาชิกเข้าเข้ามาใหม่เนี่ยเขายังไม่ค่อยคล่องอ่ะพี่เป็ดอธิบายไปแล้วแหละตอนนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะฮะก็คือหมุนไม่ต่ำกว่าห้าครั้งว่าอย่างนั้นวิแมวลงอยู่เว้ยก็ถือว่ามีลุ้นนะวันนี้เพราะฉะนั้นหมุนกันยาวๆไปเลยแล้วกันกะว่ามันไม่ลงมันก็อยากได้แบบยังไงอะนอกโบนัสอะไม่ต้องรอโบนัสบางทีก็ได้นะก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นช่วงเกลือๆเนี่ยพี่เป็ดก็ไม่ได้เจอแมวอยู่ประมาณวันสองวันใช่ไหมเพิ่งมาเจอเนี่ยฮะช่วงท้ายๆนี่แหละสลับเล่นไปอย่าไปเล่นเหมือนเดิมเป๊ะนะค่อยๆปรับไปไปเอ้านานเว้ย <laughs> อ้วนลงอยู่เนี่ยเนี่ยลงอีกแล้วเห็นไหมแต่ไม่ได้อืดๆเลยนะแต่หมุนมาขอนอกเกมก็ยังดีนะเนี่ยถ้ามีไก่สักสองสามแถวสี่แถวก้อนทองหัวตุงแช่เงี้ยเอาหมดนี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาพอมา สองจุดห้า เนี่ยลงนะพอปรับไปเบ็ดหวังผลไม่ได้อะไรเลยสงสัยจะต้องมีไม้สองไม้สามแล้วแหละทุนเริ่มหดแล้วอืมหรือเราจะจัดหนักเขาดีนะเอางี้ดีกว่า ล้างหน้าไก่รอบนี้พี่เป็ดปรับเอาเจ็ดสิบห้าเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงเมื่อวานก็หนักมาแล้วนะมันก็ต้องมีแบบเกลือบ้างแกลบบ้างเป็นเรื่องปกตินะทำใจไว้ก่อนจัดไปล้างหน้าไก่หนึ่งทีอย่างงี้นะอาแปะก็ลงมาช่วยบ่อยอยู่นะขออย่างเดียวอย่าให้มันลงตอน สองจุดห้า <laughs> นี่จัดหนักไปเลยทัวมีก้อนทองขาดไปก้อนหนึ่งน่าเสียดายนะตุ้งแช่ก็ยังดีอาแปะก็อยู่ห่างไกลไปหน่อยเมื่อกี้อย่าไปว่ากันเลยเมื่อวานก็อุตส่าห์จัดหนักให้แล้วนะก็ถือว่าเล่นเบาๆนะมันไม่ใช่ว่าเราจะได้แบบตูมตามเสมอไปนะบางคนเนี่ยคิดว่ามันจะมาอีกนะก็กระหน่ำเล่นติดๆกันเล่นไปเล่นมาอย่างนั้นนะพี่เป็ดบอกเลยเดี๋ยวกำไรมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเล่นเบาๆก็พอหนึ่ง สอง สามรอบสี่รอบเอาเต็มที่เนี่ยนะถ้าคุณแบบไม่ต้องเล่นเยอะงี้นะเออถัดไปไม่ได้อะไรเลยล้างหน้าไก่อีกหนึ่งทีเอาลงเถอะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มนานแล้วหลังๆมันมันลงเร็วอันนี้รู้สึกยาวนานเกินไปแล้วนะคงไม่รอดหรอกมัวตัวถั่วเขียวเอามันหมดแม็กไปเลยแล้วกันนะดูก่อนอาจจะลงไม้สุดท้ายก็ได้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เป็ดบอกว่ามันจะเหลือสปินสุดท้ายนะเป็นอย่างนั้นอยู่เป็นอาทิตย์เลยนานมาแล้วตั้งแต่ channel ที่สองนู่นหรอมั้งอ่ะปรับไหนๆจะหมดก็กดให้หมดโอ้โหก้อนทองมาเสียใจนะไม่ได้เอ้าหมดนะหมดก็หมดนะมาเบาๆกดไปเอาให้มันศูนย์ไปแล้วจะสงสัยต้องรออีกไม้หนึ่ง <laughs> ก็อย่างนี้แหละมันก็มีแพ้มีชนะนะเป็นเรื่องปกติค่อยๆหมุนไปขึ้นมาเรื่อยเว้ย <laughs> หมุนต่อไปอันนี้แบบสูตรผสมเลยกันเอาสูตรไก่ใส่เข้าไปเลยนะตอนแรกมันสูตรล่อแมวฮะสูตรไก่ของพี่เป็ดก็คือหมุนไปเลยเบ็ดอะไรก็ได้เริ่มต้นปกติจะเป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบอย่างนี้นะฮะหมุนไปห้าครั้งตั้งแต่สปินที่ห้าเหมือนเดิมเลยก็ค่อยปรับเบ็ดขึ้นนี่ <laughs> มามันค่อยๆให้ทุนนะเว้ยแต่มาช่วยนะเอาอาจจะฟลุกอย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่ต้องมีไม้สองแต่ค่อนข้างที่จะนานถ้าเป็นเพื่อนๆสามารถที่จะออกเกมไปเล่นใหม่ได้เลยนะฮะอันนี้พี่เป็ดหมุนทิ้งนะไม่หวังอะไรแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่ามันได้ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมาหลายวันติดแล้วถั่วมันก็จะมีไม้เกลือๆอย่างนี้แหละปะปนผสมปนเปกันไปนะฮะถั่วเข้ามาเขาอาจจะมีไก่นอกเก็บแต่มันดูคงกดอีกทีสองทีนี่แหละเอาจัดไปจัดไปนี่ยังได้อยู่นะเออนี่ถอดใจไปแล้วมันจะหมดแล้วนะโอเคอยู่เอ้าคุณหนึ่ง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 ใช่ไหมถ้ามันลงอย่างนี้เอาอย่างน้อยก็จ่ายค่าขนมแหละถึงมันจะเกลือนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> หมุนจนเมื่อยเลยโอ้ยแปะเอ้ยไอ้บทจะมาช้าก็ช้าสุดๆนะไอ้บทจะมาเร็วก็เร็วจนไม่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะค่อนข้างที่จะเกลือด้วยสองสปินนี่ โอ้ ดูสิ มันต้องเฉลี่ยไม้ละสองร้อยห้าสิบนะ อย่างนี้ เก้าสิบนี่ รู้แหละ เกลือ <laughs> นี่เอาก็หมุนไป แล้วแต่เวรแต่กรรมอ่ะ เอาเท่าทุนก็ยังดีใช่ไหม ดีกว่าเราหมดนะฮะ สอง ลงเบ็ดยี่สิบห้า เอาไก่หยกครับ มี <laughs> มีไม้ขำเว้ย หนึ่งหนึ่งสามสาม อ้าว ได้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  เอาขอให้มันได้เต็มเต็มแล้วกัน สิงโตเริ่มมาช่วยแล้ว ขอไก่แตกอีกสักทีหนึ่งนี่ก็จะเวอร์ไปเลยนะ อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนละ ตอนนี้พันห้าในกระเป๋าเลย ขออย่างเดียว เน็ตจะหลุด <laughs> อ้าว หลายคนก็ถามมานะ พี่เป็ดก็จะเล่นช่วงสายๆ ช่วงนี้นะ ปกติเนี่ยเล่น เก้าถึงสิบเอ็ดโมง แต่ช่วงหลังๆเนี่ยงานพี่เป็ดเยอะ กลางคืนก็เริ่มนอนไม่ค่อยหลับนะ ทำให้ตื่นสายบ้าง คลิปนี้เล่นเที่ยงเลยแหละ อืม เกือบเที่ยงนะ อีกประมาณห้านาที หลายคนชอบถามนะ เรื่องเวลาในการเล่นนะฮะ จะถึง สองพันห้าร้อย ไหม คือมันลงอย่างเงี้ยมันก็จะคูณร้อยเข้าไปเป็นเราตั้งเป้าไว้นะ สองพันห้าร้อย แต่บางทีมันก็เป็น พันห้าร้อย พันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงนะ แต่บางทีอย่างเมื่อวานมันก็ได้โอเวอร์โอวังไปก็คือเกิน เจ็ดพันห้าร้อย มาเลย เมื่อวานลงแบบ เจ็ดสิบห้า ได้ หมื่นสองพัน นะ ครั้งแรกในชีวิต ไม่รู้จะโม้ยังไง <laughs> คลิปเดียวคุยจนลูกบวชเลยแล้วกัน จั่วมา เอ้า ได้เกินอยู่ ไม่เป็นไร ถือว่าเบาๆไปนะฮะ ก็เป็นสถานการณ์ในแต่ละวันนะ กดเล่น หมุนต่อเลย แบบยี่สิบห้านี่แหละ คือออกจากโบนัสเกมหมุนต่อทันทีโดยไม่มีการปรับเบ็ดนะฮะ นับใหม่เลยอีกห้ารอบ อันนี้ด้วยความที่ว่ามัน มันไปลงตอนเราจะหมดแล้วนะ พี่เป็ดขอตั้งเป้าเบาๆไว้ที่ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมนะ ถ้านับเลขไม่ผิดนะ <laughs> ใช่พี่เป็ดตกคณิตศาสตร์ ทุกเข้ามาไม่ได้ บางทีไม่ได้นอกเกม ปรับขึ้นไปเลย นี่ปล่อยอันติเมต ตอนแรกก็สูตรล่อแมวดีๆนี่แหละฮะ มันไม่ลงนะ ปรับมาเป็นสูตรไก่ <laughs> มันไม่ใช่สูตรไก่หรอก บอกตรงหลังๆนี่ก็มวยวัดนั่นแหละ มันมีเท่าไหร่ก็อัดเข้าไปหมดเลยนะ แล้วแต่ดวงว่าไง มันอาจจะได้นอกเกม นี่ อ่า หนึ่ง โอ้โห เหรียญขาด ถ้ามีข้างบนอีกสักเหรียญหนึ่งนะ ไม่ได้คิดมากนะ เบาๆ เพราะเมื่อวานได้หนักแล้ว อยู่กับเบเบ นี่ บวกเข้าไป อาจจะฟลุกก็ได้ โอ้โห แห้งครับเลย กดไม่ได้นะ มัน สองจุดสาม นะ ปกติมันต้อง สองจุดห้า นะ ตัดใจออกเกมครับ แต่คิวริ้วขี้เหร่ไหมก็นิดๆ แต่อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ครับ ได้น้อยก็ดีกว่าเสียทุนไป โอเคอยู่ ตอนแรกก็เกือบจะหมดสูตรแล้วแหละ <laughs> ถือว่าดวงแบบค่อนข้างที่จะยืดยาวแล้ว หลังจากนี้มันคงจะโศกพี่เป็ดแล้วแหละนะ ใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เจอกับพี่เป็ดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้วันพุธอาจจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ เพราะฉะนั้นรอดูข่าวอีกสักหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเลย มันจะมีแจ้งอยู่ในหน้าเว็บอยู่แล้วแหละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ